สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะลองเล่นเพลงโรงเรียนของหนูในแบบผมดูนะครับก็ผมก็จะใช้การเกาง่ายๆนะครับเพราะคิดว่ามันน่าจะเข้ากับอารมณ์เพลง มากกว่าการดีดคอร์ดเป็นทั้งเพลงนะครับก็อาจจะมีการ ดีดคอร์ดแทรกเป็นบางท่อนเพื่อให้เพลงมันดูฟูขึ้นนะครับหรือว่าดูพีคขึ้นในบางท่อนนะครับเพลงนี้พี่ปูจะเป่า mouth organ หรือฮาร์โมนิก้าไปด้วยนะครับในการเล่นก็อย่างผมไม่ได้เตรียมมาผมก็จะเล่นปกติแล้วก็ใช้ลูกเล่นในคอร์ด นะครับ กับการ picking ง่ายๆนะครับกับการเกาง่ายๆก็ทำให้เพลงมาดูมีสีสันในท่อน intro กับท่อนโซโล่ท่อนดนตรีของเพลงนะครับ ลองฟังดูนะครับ
สายลมหนาวพัดโบกโบยปลิวดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระกันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขา มีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตน อดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจ ความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยให้แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาว ถึงใจไม่มีผ้าห่มอุ่น กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคน ครูผู้เสียสละตน อดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจ ความสำนึกต่อเพื่อนไทย ไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนูอยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียน ของหนู
พอเราเล่นนานๆเข้าเราก็จะรู้ว่าเพลงไหนมันควรจะเล่นยังไงการเล่นมันก็จะเป็นธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเรารู้จักคิดตั้งแต่ต้นว่าเพลงนี้เราน่าจะเล่นยังไงเหมือนว่าเรียบเรียงก็ถึงมีคำว่าเรียบเรียงดนตรีนะครับ ก็ถ้าเราไม่ปล่อยตัวเองแบบเล่นไปทิ้งไปเล่นไปทิ้งไปเพลงกีตาร์เราก็จะมีสีสันมากขึ้นเรื่อยๆเราก็จะเล่นอะไรได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็จะต่อยอดขยายความมีความหลากหลายไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายกีตาร์จะตอบแทนเรานะครับ ในผลของความตั้งใจด้วยความ ไม่น่าเบื่อนะครับความที่เป็น infinity ในเรื่องของเสียงถ้าเรารู้จักวางแผนรู้จักคิดในการเล่นว่าเราจะเล่นอะไรเล่นตรงนี้ให้ความสำคัญแค่ไหนนะครับก็ คนละครึ่งครับความหมายเรื่องภาษากับความหมายเรื่องอารมณ์ เล่นไปเล่นไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเข้าใจสุดท้ายเล่นเพลงเนี้ย เหมือนจะเล่นเพลงนี้เล่น30รอบเราเองก็ไม่เบื่อเพราะเราเล่น10รอบไม่เหมือนกันไงผมก็คนหนึ่งนะครับแต่ผมก็ ไม่แนะนำให้ออกนอกกรอบมากหรือว่าไม่แนะนำให้อยู่เฉยๆมากนะครับ บางคนอาจจะดัดแปลงเป็นเวอร์ชันร็อกบ้างอะไรบ้างสำหรับบางเพลงก็อันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลที่เราสามารถทำได้นะครับ ก็ ค้นหาคำตอบกับกีตาร์ด้วยใจตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ อย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะครับและสุดท้ายกีตาร์จะตอบแทนเรานะครับ อย่างผมเนี่ยให้มานั่งเล่นกีตาร์ผมนั่งเล่นได้ทั้งวันนะครับผมก็มีความสุขในแบบของผม ก็น่า happy นะครับก็อยากให้ท่านมีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์เช่นกันนะครับขอให้มีความสุขมากในการเล่นกีตาร์ครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ